โอเค มาแล้วฮะ สี่ศูนย์แปด วันนี้เนี่ย ถือว่ารถธรรมดา สองหนึ่งหนึ่ง ก็เสียเวลามาเยอะอีกวันหนึ่งนะครับ เสียเวลามาเยอะมากสำหรับ สองหนึ่งหนึ่ง หนึ่งศูนย์เก้า ตอนนี้น่าจะออกจากนครสวรรค์มาแล้วครับ อ่า โอเค เข้ามาแล้วฮะ สี่ศูนย์แปด เชียงใหม่นครสวรรค์นะครับ อ่า โอเค
โปรดทราบที่นี่สถานีชุมแสงที่นี่สถานีชุมแสง ผู้โดยสารมีกำหนดส่งลงสถานีชุมแสงโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงจากขบวนรถให้ถูกต้องด้วยครับ
สี่ศูนย์แปดนะครับเชียงใหม่นครสวรรค์
จากบริเวณที่ไม่ชานชาลาที่หนึ่งเป็นรถท้องถิ่นเที่ยวล่องที่สี่ศูนย์แปด
โอเค
จากส่งผู้โดยสารจากสถานีเชียงใหม่ไปสถานีนครสวรรค์ มีตั๋วโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วโปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่านนำขึ้นรถเป็นที่เรียบร้อยครับ
โอเค ตามเวลาฮะ
ออกจากสถานีชุมแสงไปแล้วจะไปส่งผู้โดยสาร
รถจะไปจอดที่สถานีคลองปรากฏทับจิต
ตาม
บึงบรเพชรปากน้ำโพนครสวรรค์นะครับ
ปากน้ำโพนครสวรรค์ไปเป็นต่อไปครับ
โอเค ตามเวลา ห้าสี่ศูนย์แปด เดี๋ยวไปเจอขบวน หนึ่งศูนย์เก้า ก่อนนะฮะ เพราะว่าตอนนี้ขบวน หนึ่งศูนย์เก้า ได้แซงรถธรรมดา สองหนึ่งหนึ่ง มาไปที่เรียบร้อยครับ บาย